คนจังหวัดใครรู้บ้าง จังหวัด
ละเอียดนะคะ มนุษย์แต่โบราณมามีความเชื่อถือในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ซึ่งมีการบูชา เช่นสวงเพื่อขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรให้ตนสมปรารถนา หรือขอให้ขจัดปัดเป่าสิ่งที่ตนไม่ปรารถนาให้สิ้นไปนะคะ
ผอนะครับเอ่ยชื่อเอ่ยนามก็คงจะเยอะมากนะครับงั้นขออนุญาตกล่าวทักทายรวมๆนะครับท่าน การเส้นสวยบูชานะครับตามที่ นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็สิ่งนี้จะเป็นแรงใจเป็นกำลังใจครับ และวันนี้ก็ได้รับเกียรติจาก ผู้ใหญ่ใจดีของโรงเรียนนะครับรวมถึง พี่ๆศิษย์เก่านะครับที่เคยผ่านการสัมภาษณ์นะครับ อดีตนางเอก พระนางมัสสุหรี
ดิฉันนางสาวสุวิภาตั้งก่อสกุล รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาพังงาภูเก็ตระนอง ในนามของคณะผู้บริหาร คณะครู นักเรียน บุคลากรทางการศึกษาประวัติศาสตร์ไทยของกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม โรงเรียนดีบุกพังงาวิทยายน เป็นกิจกรรมที่จัดมาอย่างต่อเนื่อง ยาวนานมากว่า ยี่สิบ ปี
ดีบุกพังงาวิทยายนในวันนี้ จากคำกล่าวรายงานของรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพังงาภูเก็ตระนอง ทราบว่าการจัดกิจกรรมวันประวัติศาสตร์นี้โรงเรียนได้จัดมาอย่างต่อเนื่อง คำว่าประวัติศาสตร์ แปลว่าการไต่สวน สืบสวน ค้นคว้า ตรวจสอบชาติ ฉะนั้นการเรียนรู้ผ่านกระบวนการศึกษาความเป็นมาของท้องถิ่น เรื่องราวชีวิต ตำนานพื้นบ้าน ถ่ายทอดเป็นการแสดงละคร จึงเป็นอีกวิธีการหนึ่งที่จะทำให้นักเรียนได้เรียนรู้อดีต
เป็นผู้ร่วมดำเนินงาน จัดเป็นส่วนหนึ่งของการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ที่เปิดโอกาสให้นักเรียนทุกคนได้แสดงศักยภาพของตนอย่างแท้จริง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้มาที่ได้มาให้กำลัง
งาวิทยายนค่ะ
ผมนายสุภวิทย์สุขวโรดม รับหน้าที่เป็นพิธีกรฝ่ายชายและพิธีกรภาคภาษาอังกฤษครับ
และดิฉันนางสาวธัญพรเจตสกุล รับหน้าที่เป็นพิธีกรฝ่ายหญิง และพิธีกรภาคภาษาอังกฤษค่ะ
กิจกรรมวันประวัติศาสตร์ไทยในปีนี้จะ
อวสุวรรณมณี
พ่อมัสสุรีรับบทโดยนายวีรชัยหมวกทอง โดยนางสาวชุติมนต์หมีน้อย
ดาโตะรับบทโดย นายปริวัติ ภาวิจิตร
น้องรับบทโดยนางสาววรารัตน์อุ่นเรือน
อามิเนาะรับบทโดยนางสาวนิชาดาบุญหวัง
คุณท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา
ทุกหมู่เหล่ามีวิถีชีวิตที่เปี่ยมไปด้วยวัฒนธรรมแห่งความเป็นชาติ ศาสนา ด้วยกระแสแห่งการโหยหาอดีตแห่งตำนานรัก เป็นชุมชนที่แวดล้อมตลอดระยะเวลานาน เป็นวิถีชีวิตที่บ่งบอกถึงความเชื่อ ค่านิยม ศาสนา ประเพณี พิธีกรรมในหมู่บ้านกำมะลา
At the sky of the water and the cliff of Kamala Subject.
หญิงเทพธิดา สงสัยกามเทพจะส่งรักแท้มาสู่ข้าอย่างแน่นอน เสนาบดีเจ้าไปสืบสอบถามดูสิว่า นางผู้นี้คือใคร ลูกเต้าเหล่าใคร ชื่ออะไรอยู่บ้านใด ให้เราได้ทราบโดยเร็ว
ได้พะยะค่ะ อีกไม่กี่เวลาข้าจะนำความมากราบทูลแด่พระองค์
อ้าว แล้วเจ้าจะรอช้าอยู่ใยเล่า ก็รีบไปสืบสอบถามดูสิ หากเจ้าต้องการเห็นอัครมเหสีแห่งข้าโดยเร็ว